สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรายังอยู่ที่
สวัสดีครับ
น้ำสมนะครับอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีเรามาดูการปลูกไม้ป่านะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับที่อำเภอน้ำสมพี่ปัญญานะครับพี่ปัญญาก็คือเป็นเจ้าของสวนนี้นะฮะเราเคยมาดูหลายรอบละสวนนี้มันจะเป็นดินลูกรังนะฮะ อันนี้ปลูกมาอายุเท่าไหร่แล้วครับผม
น่าจะ2 ปีแล้วนะอาจจะถึงละ
2 ปีแล้ว
น่าจะ2 ปีนะฮะ2 ปีแปลงนี้นะครับแปลงนี้ปลูกไปทั้งหมดกี่ต้นครับ
100 ต้น
ก็ 100 ต้นนะ
100 ต้นอันนี้คือแปลงแรกที่ปลูก
แต่ยังมีที่อื่นอีก
100 ต้นแต่มีชุดอื่นที่มาปลูกอีกนะฮะตัว
ใช่
400 400 ต้น
นี้ 400 ต้นแล้วนะฮะรวมทั้งหมดตัวนี้นะครับน่าสนใจมากก็คือสวนเนี้ยเราเพิ่งเห็นเป็นสวนแรกนะครับที่ไว้ต้นคู่แบบนี้นะครับเราก็อยากรู้อยากศึกษาเหมือนกันว่าในประเทศไทยต้นคู่แบบนี้มันเป็นยังไงก่อนอื่นนะครับหลายๆท่านที่อาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับไม้ฮวงหัวลี่คือไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะครับและแพงเป็นอันดับติด1 ใน 3 ไม้ที่แพงที่สุดในโลกนะฮะก็คือไม้ชนิดนี้มันแพงกว่าพยุงไทย15 เท่านะครับมูลค่าทางการตลาดมันสูงมากตัวนี้ราคาอยู่ที่ 45-60 ล้านบาทนะครับต่อลูกบาศก์เมตรต่อลูกบาศก์เมตรก็คือไม้แก่นไม้ของมันนะครับแก่นไม้ด้านในของมัน ตอนนี้ต้นนี้มันยังเป็นต้นเล็กนะฮะเพิ่งปลูกมา2 ปีนะครับ2 ปีผ่านไปก็ความสูงอยู่ที่ประมาณสัก 6-7 เมตรนะครับ 6-7 เมตรได้ หลายๆต้นนะฮะปกติเนี่ย2 ปีนะครับ2 ปีเส้นผ่าศูนย์กลาง2 นิ้วแล้วก็คือมันจะต้องควรจะต้องใหญ่กว่านี้แต่นี้ เรามาศึกษาดูนะครับว่าคุณพี่ปัญญาเนี่ยใช้วิธีการก็คือทำให้มัน เป็นต้น2 ต้นทำยังไงครับวิธีการ
ต้นคู่ <laughs> ต้นคู่ก็ไม่ต้องเอาออกหมดถ้ามีหลายๆต้นก็จงคู่
อ๋อโอเคเอาไว้เป็นคู่นะฮะเอาไว้เป็นคู่ให้เป็นเพื่อนกันนะฮะเอาไว้2 ต้นให้เป็นเพื่อนกันตัวนี้ถือว่าเป็นแบบใหม่นะครับแบบใหม่ที่เรายังไม่เคยเห็นนะเราไปมาทุกที่ทั่วประเทศไทยตั้งแต่เชียงรายจนถึงยะลานราธิวาสเรายังไม่เคยเห็นสูตรนี้แต่ก็ลองดูนะครับว่าเวลาปลูก ต้นคู่เนี่ยไม้ฮวงหัวลี่ต้นคู่เนี่ยปลูกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ว่ามันจะมีผลผลิตเยอะไหมมันจะมีเนื้อไม้เยอะไหมนะครับ หลายๆต้นไม่ใช่ต้นเดียวนะครับ1 2 3 4 5ต้นนี้โหเยอะ2 ต้นมี3ต้นมี
มีสามก็มี
3ต้นมีนะครับอันนี้เป็นการทดสอบนะฮะไม่มีปัญหาอะไรแต่ที่แน่ๆถ้ามันโตขึ้นมาจริงๆมันก็ขายได้แน่นอนนะครับถ้ามีแก่นข้างในแต่ผมอยากให้เห็นนะฮะสวนนี้ไม่ได้ปลูกแค่ตัวเดียวมันมีอย่างอื่นอีกด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่
มีอะไรบ้างครับแนะนำนิดนึง ไม้ป่า
มี ไม้ป่าก็มียางนา
สวนนี้จะปลูกไม้ป่านะครับหลายๆอย่าง
ในลำไยบ้างแล้วก็มี
อันนี้คือพยุงไทย
ข้ามง อันนี้เป็นของไทย
นี่พยุงไทยพยุงไทยก็ถือว่าลำต้นสวยนะครับสวยโอ้โหสวยใช้ได้เลยนะฮะ
ก็ยอดสวยๆตัดยอดเลย
สวยใช้ได้เลยอันนี้เป็นวิธีการอีกวิธีการหนึ่งก็คือการปลูกพยุงไทยแบบตัดยอดนะฮะไม่ต้องโตมากนะครับจะปลูกลักษณะคล้ายๆไม้ฮวงหัวลี่เลยนะฮะปลูกคล้ายๆพยุงต่างประเทศพยุงนอกเพราะว่าทำไมครับถึงต้องตัดแบบนี้
ไม่ได้รักษายาก มันเอ็น
พยุงไทยคือมันล้มง่าย
ล้มง่าย
มันล้มง่ายหักง่ายเวลาไม่ทนลมพูดง่ายๆเวลาลมพัดมาแรง
ใช่ ไม่ทน ไม่ล้มก็ล้มเหมือนเดิมเพราะหนักใบใช่
ๆไม่ล้มก็ล้ม เพราะอะไรครับมันหนักใบข้างบน
มันหนักใบข้างบน
หนักใบข้างบนอันนี้เป็นข้อพึงระวังนะครับอันนี้เป็นประสบการณ์เทคนิคจากที่น้ำสมนะครับพี่ปัญญาบอกว่าถ้าเราปล่อยทิ้งไว้สูงเกินไปเนี่ยใบมันจะเยอะเกินแล้วมันเวลาฝนตกมามันอุ้มน้ำไว้เยอะมันก็หนักใช่ไหมฮะหนักมันก็จะโน้มลงมาแต่ถ้าตัดใบแบบนี้โอ้โหต้นก็แข็งแรงสามารถยืนต้นอยู่ได้แบบนี้เลยครับ
ใช่ ปล่อยไว้เลยไม่ต้องใช้หลักพิงเลยนี่
อันนี้เป็นเทคนิคนะครับเทคนิคจากพี่ปัญญาก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับหลายๆสวนอาจจะต้องไปทดสอบกันดู แล้วตัวนี้นอกจากตัวนี้ยังมีไม้ป่าชนิดอื่นอีกหลายๆอย่างนะครับที่ผมเห็น ตัวนี้อายุเท่ากันใช่ไหมฮะ
อายุเท่ากัน
อันนี้คือยางนานะครับ
ยางนาอายุเท่ากัน
ยางนา หลายๆท่าน สนใจนะครับ
ต้นจะเล็กกว่านะ
มีหลายๆท่านที่สนใจที่จะปลูกยางนาเพื่อเป็นพืชในอนาคตนะครับเป็นไม้เศรษฐกิจที่สำคัญแต่คราวนี้ยางนาเนี่ยมันเป็นไม้ป่าของไทยแต่ว่ามันก็ชอบความชุ่มชื้นนะฮะยางนาจะต้องมีความอุดมสมบูรณ์ของดินสูงแล้วก็ต้องปลูกห่างกันนิดหน่อย เพราะยางนาเนี่ยอายุ2ปีใช่ไหมฮะเหมือนกัน
ใช่เหมือนกัน
2ปี ก็ถือว่าต้นไม่โตเท่าไหร่นะครับ2ปี
ต้นเล็กกว่า
ยางนาเนี่ยต้นเล็กกว่าไม้ฮวงหัวลี่ด้วยซ้ำไม้ฮวงหัวลี่โตเร็วกว่าพยุงไทยก็โตเร็วกว่ายางนาด้วยซ้ำนะครับอันนี้บอกได้นะฮะอันนี้เป็นข้อมูลจริงที่เรามาดูสวนจริงที่น้ำสมสวนของพี่ปัญญา น้ำสมตรงนี้คือหมู่บ้านอะไรครับ
เป็นหมู่บ้านศิวิราช
หมู่บ้านศรีวิราชนะฮะศรีวิราชอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรธานีท่านใดสนใจอยากมาดูงานก็มาได้นะครับเกษตรผสมผสาน ที่นี่มีกี่ไร่ครับพี่
33
32 33
33
โอ้32 33ไร่นะฮะก็มีพืชหลายๆอย่างที่ปลูกผสมผสานกันทำนาด้วยใช่ไหมฮะ
นาก็ทำทุเรียนก็มี
นาก็ทำทุเรียนก็มี ทุเรียนนะฮะถ้าใครสนใจปลูกทุเรียนทุเรียนนี้ได้ผลหรือยังครับ
ยัง
ยัง
ยังเนาะอันนี้เพิ่งปลูกใหม่ ก็น่าสนใจนะครับว่ายางนาเป็นพืชที่หลายๆท่านสนใจที่จะปลูกยางนาที่ ข้อมูลจริงนะครับว่าเวลาปลูกยางนากับฮวงหัวลี่กับ ไม้พยุงไทยเนี่ยตัวไหนมันจะโตกว่ากันแล้วมันโตเร็วขนาดไหนดูแล้วก็คือ สำหรับสวนนี้นะครับอันนี้พูดแบบตรงๆนะสำหรับสวนนี้ตัวที่โตเร็วที่สุดก็คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับตัวที่รองลงมาก็คือพยุงไทยแล้วรองลงมาช้าสุดนะครับก็คือไม้ยางนานี่เองนะครับยางนา ก็อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับผมให้ดูหลายๆต้นแล้วกัน นี่ยางนาต้นนี้รู้สึกว่าจะโตดีหน่อยนะ โตดีหน่อยแต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ยางนานี่ต้องใช้เวลาถึง40 ปีนะครับ40 ปีถึงจะตัดไม้มาใช้ได้40 ปีก็ถือว่า ใช้เวลานานนะครับ เกินครึ่งชีวิตนะฮะบางทีคนปลูกไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ปลูกนะครับต้องไว้ให้เก็บไว้ให้ลูกหลานเป็นสมบัติเป็นมรดกได้ครับแต่ว่าถ้าต้องการเร็วหน่อยด่วนหน่อยก็ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ ถ้าต้องการระยะกลางๆก็เป็นพยุงไทยแต่สำหรับพยุงไทยมันก็จะติดในเรื่องของกฎหมายถ้าปลูกไว้ใช้งานปลูกเล็กๆน้อยๆไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าจะปลูกเป็นธุรกิจจริงๆแล้วพยุงไทยก็ไม่ควรจะปลูกเท่าไหร่นะฮะไม่ควรจะปลูกเยอะเท่าไหร่เพราะเปลืองพื้นที่ ปลูกมาเรียบร้อยปุ๊บมันส่งออกไม่ได้นะครับมันจะติดมติครม. 2551ห้ามส่งออกนะฮะ ตัวนี้ ยางนาแล้วชุดนี้คืออะไรฮะยางนาไซส์เล็กนี่ปลูกใหม่
ใช้เล็กปลูกใหม่
ที่คุณโต้งเอามาให้ไง
ครับอันนี้ปลูกใหม่ใช่ไหม
ไม่ ไอ้เนี่ยอันนี้ปลูกไหมเนี่ยอย่างนา
ครับ
ส่วนไอ้นั่นเป็นซิงซันก็เล็กเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็โตสูงแต่มันต้นเดียว
โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ ไหนครับที่ว่ามี3ต้น
ด้านหน้านั่นต้น
อันนี้2นะครับอันนี้ก็2อันนี้ก็2
อันนี้ก็สองก็โตเหมือนเดิม
เนี่ย2นะครับ2อันนี้เราก็อยากรู้นะฮะอยากรู้ต้องมาดูสวนนี้ถ้าใครอยากเห็นสวนไม้ฮวงหัวลี่2ต้นโอ้นี่โตนะฮะ
ตอนนี้ก็สองก็โตเหมือนเดิม
อันนี้โตนะ
ก็ไม่รู้จะ
นี่พูดถึงไม้ฮวงหัวลี่2ต้นนะครับ ที่จริงมันเป็นต้นเดียวแต่เราไว้ตาให้มันไม่ต้องตัดทิ้งไม่ต้องตัดตาทิ้งเอาไว้2ต้นเลยขึ้นมาแบบนี้2ต้นต้นคู่กันที่จริงมันเป็นต้นเดียวกันนะแต่ว่าเราอยากรู้ว่าไว้แบบนี้มันจะได้เบิ้ล2หรือเปล่านะครับอันนี้2ปีผ่านไป
ยังโต
สำหรับผมมองว่า ถ้าเราไว้ต้นเดียวเนี่ยลำต้นมันจะใหญ่กว่านี้นะครับใหญ่กว่านี้แน่นอนแต่ว่านี่2ต้นเราก็จะดูผลในระยะยาวว่ามันจะเป็นยังไงนะครับคนเก็บไว้ให้ศึกษานิดนึงนะครับ เอาไว้อย่าไปตัดเหลือต้นเดียวนะ
มีเยอะเลย <laughs> มีเยอะเลย้
เสียดายของ อันนี คือต้นเดียว
อันนี้สองแต่ตัด
อ๋ออันนี้2ต้นนะครับแต่ว่าเอาตัด
คือมันไม่สมบูรณ์ละ ไม่สมบูรณ์ละก็
ต้นนั้นไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ตัดทิ้งให้มันเหลือต้นเดียว
ตัด
โอเคเดี๋ยวเราจะดูว่าจากนี้ไปนะครับต่อไปเราก็จะดูว่าไอ้ต้นเดียวกับ2ต้นแบบนั้น
มีทั้งสามอีกนะ
แบบไหนจะดีอันนี้3นะครับ
ค่ะสาม
โอเค
ดูสามที่นี่
มีครบทุกสไตล์นะครับ สวนนี้สวนเดียวเท่านั้นนะคุณจะไปดูที่สวนอื่นไม่มี
ตอนนี้มีสามนะครับ ลองดู
เสียดายมันน่ะจะตัดยังไงล่ะ
คุณไปดู ตอนแรกที่ไว้แบบนี้คือไม่ได้ตั้งใจ
ใช่
ไม่
คือเสียดายความเสียดายว่าเอ๊ะถ้าเราไปตัดทิ้งมันก็เสียดายต้นมันเนาะ
ใช่
แล้วไม่รู้จะตัดต้นไหนดีเพราะมันเท่าๆกัน
นั่นสิคุณโต้ง
3 ต้น
เพราะมันเท่ากันเลยจริงๆ
ตัดสินใจให้หน่อย
เพราะ
ที่
เอาไว้ไหมเอาไว้ไหม
มันเท่ากันเลยจริงๆ
จริงอ่ะมันสมควรจะตัดให้หมดเหลือต้นเดียวนะเอาจริงๆแล้วเพราะอะไรครับ
ใช่
ต้นเดียว
ใช่ครับเอาไว้ต้นเดียวเพราะต้นเดียวเดี๋ยวมันจะขยายอย่างรวดเร็วมันจะกลายเป็นต้นที่มันใหญ่
เสียดายแต่
อันนี้ถ้าสมมติว่า10 ปีมันอาจจะยังตัดไม่ได้นะเพราะว่าแก่นไม้ข้างในมันอาจจะ ลำมันเล็กนะครับแก่นไม้มันก็ต้องเล็กไปด้วยทั้ง3อันรวมกันแล้วอาจจะไม่เท่าต้นเดียวอันเดียวแต่ใหญ่ก็ได้ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาศึกษากันดูอีกทีนะครับว่าสูตรนี้อาจจะดีก็ได้นะฮะ <laughs> อาจจะดีก็ได้อันนี้2นะครับต้น 2ต้นคู่
สองอีก
แต่ไม่โต
มาดูฝั่งนี้ด้วยครับฝั่งนี้ ไหนๆมาแล้วก็ ศึกษาดูให้ครบนะฮะ ใครสนใจนะครับต้นนู้นก็ 2นะฮะต้นนู้น 2
ดู รุ่นคู่กันหมดเลยเนี่ย <chuckles>
อันนี้คือ
100 ต้นก็200
คูณ2นะครับปลูก100ต้นได้200ต้นนะครับ
<chuckles>
ป
ปลูก100 ต้นได้200 เนี่ย
ลูก 100ต้นได้200ต้นนะ
ประหยัดต้นทุน
ประหยัดต้นทุนลองดูนะครับว่าสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่า2ปีผ่านไป แบบนี้ที่จริงถ้าปลูกเป็นต้นเดียวนะ2ปีผ่านไปมันจะใหญ่กว่านี้ นะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะได้ทดสอบกัน นี่ก็2นะครับนี่ก็2นี่ก็2นี่ก็ 2
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า
นี่ก็2นะครับ
บางต้นสองก็ใหญ่กว่าต้นเดียว
สองเยอะเลย
<laughs> เอ๊ะก็ลองเอาสองดู
เอ๊ะแล้วผมสัมภาษณ์นิดนึงครับขอสัมภาษณ์นิดนึงว่า มารู้จักไม้ฮวงหัวลี่นี้ได้ยังไงครับ
ก็ แรกๆก็ดู YouTube
ดูใน YouTube ใช่ไหมฮะ
ใช่ก็
ดูใน YouTube ก็คือเปิดดูมาหมดแล้วแหละเจอดูบ่อยๆแล้วว่ามันมีตลาดจริงมันแพงจริงพาไปดูตลาดอะไรก็คือมั่นใจว่ามีตลาดแน่นอน
ใช่
ตลาดจีน
ครับตลาดจีน ทั้งจีนทั้งเวียดนามมีแน่นอน แล้วมั่นใจได้ไงครับว่ามันจะปลูกได้จริงในเมืองไทย
ก็เอามาลองดู <chuckles> ก็มาลองดูเนี่ยทดลองใช่ใช่แปลงทดสอบเลย
อันนี้คือทดสอบใช่ไหมฮะลอง แล้วจากที่ปลูกมาเนี่ยดูแลง่ายไหมฮะ
โอ้ยไม่ได้ทำอะไรเลย
อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ปลูก ปลูกแล้วก็ทิ้งเลย
ผมเชื่อครับว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
<chuckles>
<laughs> ไม่ได้แต่งกิ่งด้วย
ใช่
ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยคือความง่ายของเขาอะนะครับที่เห็นใบน้อยๆแบบนี้มันไม่ใช่นะฮะที่จริงแล้วใบมันเยอะกว่านี้แต่นี่มันเป็นฤดูแล้งนะฮะมันจะทิ้งใบใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
ปกติฤดูฝนใบเยอะกว่านี้
โอ้ยเยอะ
โอ้เยอะมากเลย
เขียวปื้อเลย
<chuckles> หนักมากเลย <chuckles>
หนักมากเลยถ้าสมมติว่า
หนักใจมากเลย
เราไปปลูกไว้รอบบ้านก็คือถ้าจะปลูกเอาร่มสบายมากใช่ไหมฮะ
ใช่
ปลูกเอาร่มคือ
ใช่
บ้านไหนที่จะปลูกไม้หูกระจงนะครับไม้หูกระจงหรือว่าไม้ที่จะปลูกต้องการร่มเงาต้องการร่มเงาให้บ้านร่มเย็นนะฮะแทนที่จะปลูกหูกระจงปลูกไม้อย่างอื่นซึ่งมันไม่มีราคานะครับปลูกหูกระจง15 ปีผ่านไปมันไม่มีราคายิ่งต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเบียดบ้านนะฮะเราต้องจ้างคนมาตัดขนไปทิ้งเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันเบียดบ้านมันไม่มีราคา นะครับแต่ต่างจากประเทศจีนนะประเทศจีนเนี่ยเขาจะปลูกไม้ฮวงหัวลี่รอบบ้านเพื่ออะไรครับเพื่อมันเป็นเงินออมด้วยนะฮะสมมุติว่าเราปลูก10ต้น10ต้นในประเทศจีนนะ เขาปลูก10ต้นนะครับมูลค่าถ้าสมมติต้นละ100,000 บาท10ต้นก็ได้เงินล้านหนึ่งก็ยังดีกว่าเราได้ร่มเงาเรียบร้อยปุ๊บเรายังได้ตังค์อีก แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นปลูกหูกระจงหรือไม้ประดับอย่างอื่นนะฮะไม้ประดับที่ซื้อไม้ใหญ่มาปลูกรอบบ้านอย่างบ้านจัดสรรเห็นไหมฮะบ้านจัดสรรเขาจะปลูกไม้ชนิดอื่นที่เอาไว้บังร่มเงา โอเคร่มเงาได้แต่สุดท้ายมาปุ๊บพอมันโตมาจริงมันเบียดบ้านเราก็ต้องขุดทิ้งก็ต้องไปเสียเงินอีก แต่ถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับเอาไปปลูกรอบบ้านได้ร่มเงาและได้ตังค์อีกต่างหากมันก็ดี2ต่อนะครับเพราะฉะนั้น บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่ได้เรามาดูตรงนี้เพื่ออยากรู้ว่าไอ้ต้นคู่นะครับมันจะโตขนาดไหนแล้ว2ปีไม่แน่3ปีอาจจะโตใหญ่กว่านี้ไปเยอะก็ได้นะครับ3ปี4ปีเดี๋ยวเราจะตามมาดูต่อไป อันนี้เพิ่งจะเริ่มทิ้งใบใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
กำลังทิ้งใบ ส่วนนี้เท่าไหร่ครับส่วนเฉพาะที่ปลูกตรงเนี้ยโซนเนี้ย ประมาณกี่ร้อยต้นฮะ
อ๋อ100 ต้น
อ๋อ100ต้นอันนี้100ต้นเป๊ะๆเลย
ค่ะ
100ต้น อันนี้เป็นเฉพาะรอบๆบ้านนะฮะเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ชุดแรก 100ต้น ชุดแรก100 ต้น
และส่วนต้นเล็กก็คือจะไปปลูกฝั่งรอบๆรอบๆนู้น
ตรงโน้นนะ
ของพี่สาวแกไปปลูกตรงโน้น100 ต้น
ครับโตไหมครับโตหรือยัง
นั่นไงคุณโต้งเห็นไหม
อ๋อ ก็ยัง
ข้างต้นกล้วย
ข้างต้นกล้วยอ๋อยังไม่โตเท่าไหร่นะครับยังไม่โตเท่าไหร่
ที่คุณโต้งเอามาให้น่ะ
โอเคครับตอนรอบนั้นเนาะ โอเคครับสำหรับวันนี้พี่ปัญญามีอะไรฝากถึงเกษตรกรชาวบ้านนะครับว่าน่าปลูกไหมไม้อันนี้น่าปลูกไหม
ครับสำหรับไม้ตัวนี้ก็น่าปลูกนะครับ2 ปีก็ต้นแค่นี้แหละที่มองเห็นเนี่ย
2 ปีนี่คือได้2ต้นนะ
ใช่ได้ <laughs> 2 ต้นด้วยนะ2 ปี2ต้นด้วยนะ
2 ปีได้2ต้นด้วยนะครับมันน่าปลูกนะฮะไม้ชนิดนี้
แล้วก็โตด้วยนั่นเนี่ย
ปลูกง่ายกว่าทุเรียนนะเนี่ย
โตง่ายปลูกง่ายง่ายกว่าทุเรียน
ใช่ทุเรียน
ครับ
ง่ายกว่าไม่
ต้อง ประคบประงมดูแลอย่างดีทั้งเช้าทั้งเย็น
ได้ดูแลกยากเหมือนกับ
ครับ
โอ้อันนั้น
อันนี้ปล่อยทิ้ง
รดน้ำเนาะอันนี้น้ำไม่ลดเลย
อันนี้ไม่รดน้ำเลย
ใช่
แล้วใส่ปุ๋ยอะไรบ้างครับเนี่ยตัวเนี้ย
ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลยนะ
หกใส่ช่วงหน้าฝน
ต้นฝนนั่นใส่ต้นฝนนั่นใส่
ใส่นิดนึงโอเคช่วงฤดูฝนใส่บ้างนะครับนี่
ใช่
ใส่สองครั้ง
ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างยังได้ขนาดนี้ที่แน่ๆนะครับพี่ปัญญามีไม้ที่แพงที่สุดในโลกแพงที่สุดในประเทศจีนนะครับแพงที่สุด1 ใน 3อันดับไม้ที่แพงที่สุดในโลกอยู่ที่นี่แล้วอย่างน้อยๆมันก็ต้องเป็นเงินแน่นอนในอนาคตเพราะไม้แพงราคาแพงเนี่ยอยู่ในบ้านเรายังไงมันก็ต้องเป็นเงินนะครับ เดี๋ยว
อีสานเราก็อย่างนี้แหละก็ปลูกได้อย่างนี้แหละแรงๆนะ
ก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ดินลูกรังนะคะคุณโต้งนี่
ครับผม
ดินลูกรัง
ลูกลัง
อ๋อดินลูกรัง
เป็นดานด้วยดินดานด้วย
ดินลูกรังดินดานด้วยนะฮะได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับก็ ดูผมคิดว่ามันน่าจะโตเร็วไม่แพ้ไม้อย่างอื่นที่อยู่ในสวนนี้นะครับตรงนี้วันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ปัญญานะครับแล้วก็แฟนนะครับขอบคุณมากที่กรุณาให้เรามา ติดตามดูนะครับดูว่ามันเป็นยังไงไอ้ต้นสองต้น3ต้นเก็บไว้ให้ผมนะครับท่านอย่างน้อยๆก็3ต้นก็เก็บไว้บ้าง2ต้นก็เก็บไว้บ้างผมก็อยากรู้แล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยไปให้เกษตรกรได้รู้ทั่วกันทั่วประเทศไทยนะครับพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่เกษตรกรว่าให้มันมีแนวทางใหม่ๆในการที่จะมาพัฒนาอาชีพให้มันมีช่องทางรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมที่มีอยู่แล้ว
สามต้น ปลูกอะไรก็ปลูกมาหมดแล้วเหนื่อยแล้วคุณโต้ง
ปลูกอะไรก็ปลูกมาหมดแล้ว
ใช่
ตัวนี้ครับเป็นเงินแน่นอนนะครับ
มีสิ่งใดบ้างที่ทำแล้วไม่ขาดทุน
ครับผมมันมีอะไรไม่เสี่ยง
ใช่
เขาเรียกว่ามันมีอะไรไม่เสี่ยงมันเสี่ยงทุกอย่างนะครับแต่ตัวนี้มันแพงที่สุดเนี่ยยังไงมันก็
ไปแล้วไม่ปลูกอะไรอีกแล้ว
ต้องมีราคานะฮะ โอเคครับมั่นใจครับเกษตรกร แล้วก็บริษัทหงมู่จะอยู่เคียงข้างเกษตรกรนะครับจนกว่าที่จะไปขายไม้ยังประเทศจีนได้นะครับเราถึงจะประสบความสำเร็จกันโอเคนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม